สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ทุกท่านนะคะ วันนี้เราได้ลงพื้นที่นะคะ ศาลปู่ตานะคะที่มีชื่อว่าเรียกว่าศาลปู่มเหศักดิ์นะคะ ซึ่งเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ประจำอยู่ในชุมชนบ้านแตนและก็นับถือมาเกือบ 200 กว่าปีมาแล้วนะคะ เดี๋ยวที่นี่นะคะจะมีบรรยากาศเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะให้พระเดชพระคุณพระอาจารย์ได้แนะนำตัวแล้วก็ได้ บอกเราว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีอะไรบ้างยังไงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอพระอาจารย์เลยนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรญาติโยมและท่านผู้ชมทั้งหลาย อาตมาภาพพระเชียรถาวโร อยู่วัดพรหมศิลาแตนตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ที่แรกที่ได้ไปศึกษาอยู่ที่มจรสุรินทร์ อาตมาภาพก็ได้ทำเรื่องปู่ตาศักดิ์สิทธิ์บ้านแตน เป็นศาลปู่ตาศักดิ์สิทธิ์ที่อย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ครับ พอได้ทำเรื่องไปแล้วก็ท่านอาจารย์ yasothara Siriphaprapagon ซึ่งเป็นผู้อาจารย์สอน พุทธภูมิปัญญาท้องถิ่นก็ได้เกิดมีความสนใจที่ว่า
อยากมาลงดูพื้นที่เนาะ
อย่ามาลงพื้นที่ของศาลที่แห่งนี้ว่าเป็นยังไง แล้ว ก็ได้มาเห็นสภาพจริงดังที่เห็น นอกจากนั้นก็ได้ความรู้เพิ่มเติมว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่โบราณขอมซึ่ง หลักฐานก็คือเป็นอยู่บนฐานศิลาแลง ซึ่งสมัยก่อนตอนอาตมาเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่คือบ้านเกิดอยู่ที่นี่ตรงนี้จะลึกมากและศาลปู่ตานี่จะค่อนข้างจะ เป็นโขดหินเป็นชั้นๆต้องขึ้นมาไหว้มาอะไรมาทำอย่างที่เห็นที่ข้างหลังนี่ก็คือสนามบอล
อ๋อ
อันนี้ก็ถมที่ใหม่ส่วนโรงเรียนที่เห็นข้างหลังนู้นก็ตรงกลางก็เป็นทรงปั้นหยา ซึ่งเป็นโบราณโรงเรียนดั้งเดิมส่วนข้างๆเป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่
อ่าฮะ ที่นี่ถูกตั้งมานานหรือยังคะบริบทในสมัยเมื่อ 40-50 ปีที่แล้วที่นี่เป็นลักษณะบรรยากาศเป็นยังไงคะพระอาจารย์
เท่าที่โตขึ้นมาก็ประมาณปี2อาตมาเกิด2505เท่ากับว่าตอนเด็กๆก็มาเล่นอยู่แถวนี้จำความได้ประมาณ2510คือ11 12เข้ามาเรียนชั้นป.1 สถานที่ตรงนี้จะเป็นที่จะบอกว่ามันค่อนข้างจะลึก ลึกก็คือมันเป็นของโบราณเลยเป็นยังไม่ได้
เป็นดินพื้นดินแต่เดิมๆเลย
เป็นดินยังค่อนข้างจะโบราณอยู่นะเท่าที่เห็นนะแต่ไม่รู้ว่าก่อนนั้นจะมีการพัฒนาหรือว่าแต่ว่าพอ มาเรียนไปแล้วก็ โขดหินที่เห็นคือต้องปีนขึ้นมาเป็นชั้นๆแล้วเด็กๆตอนเด็กๆจะชอบวิ่งเล่นรอบบริเวณนี้ ซึ่งแต่ก่อนต้นไม้จะไม่ต่างกันส่วนจะมีต้นตาลเป็นของเดิมแล้วก็ต้นสำโรง ที่เห็นอยู่
อ๋อต้นตาลกับต้นสำโรงนี่เป็นของเดิมใช่ไหมคะ
ต้นสำโรงนี่เป็นของเดิมส่วนต้นโพนี้ก็
เกิดใหม่
เป็นขึ้นมาใหม่เพราะตอนนั้นตอนเด็กๆเคยเห็นจะเป็นต้นข่อยเล็กๆอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง
อ๋อ
เท่ากับต้นข่อยน่าจะ ถูกครูไปแล้วเลยว่าสักอย่างนี่แหละแล้วต้นโพจะขึ้นมาทีหลัง
สักประมาณ20ปีเขาก็โตขึ้นเร็วมากเลย
อ่ะ ใช่อันนี้ก็ตอนนี้อาตมาก็60 ปีก็ค่อยอยู่ประมาณ ตอนเด็กๆเห็นต้นโพแล้วแต่มันยังเล็กอยู่ต้นเล็กอยู่
อืมตอนนี้มาใหญ่แล้วนะคะท่าน
ใช่แล้ว มาใหญ่แล้วต้นเล็กอยู่ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ภายใน ตัว ของศาลปู่ตาเนี้ยมีเทวรูปอะไรที่เป็นของเดิมบ้างไหมคะท่านอาจารย์
ตอนเด็กๆก็จะเป็นรูปปั้นที่ว่าคอแขนขาดพวกนี้นะเป็นหัก
อืม
กองอยู่ เป็นส่วนรูปเป็นรูปตัวนั่งอยู่แต่ไม่มีคอไม่มีอะไร
อ๋อสมัยของท่านพระอาจารย์เด็กๆนะ
ตอนเด็กๆครับพอกลับมาอีกทีนึงก็อายุ40 ปีกว่าเข้ามานี่ก็จะมันก็มีเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในนี้แหละแล้วเริ่มมีการสร้างเสริม
อ๋อ มีการสร้างเสริมเพิ่มเติมขึ้นให้สมบูรณ์
สร้างครอบครับ แค่สมบูรณ์ แล้วก็ส่วนรูปเจ้าพ่อมเหศักดิ์เข้าใจว่าก็เป็นน่าจะเป็นเจ้าเมืองปกครองที่นี่แหละนะ
สมัยดั้งเดิมแต่ก่อน
และ จากใดดังเดิมอาจจะเป็นต้นของบ้านแตนสมัยก่อนก็มีเจ้าเมืองแต่เล่าเจ้าเมืองปกครองกัน
อะฮะ
ครับ
อืม
สมัยเลย
แล้วที่นี่เคยมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอย่างไรบ้างคะหลวงพ่อที่มีคนเขาเล่าขานกันมากมายเหลือเกิน
ก็มีอย่างที่บอกก็คือว่า คนมาขโมยของอะไรแถวนี้นะตรงที่อย่างอีกคลิปหนึ่งที่บอกว่า โจรนี่ไล่ว่ายน้ำในสนามหญ้ากลายเป็นน้ำนี่แหละ
อ๋อตรงสนามนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่สนามนี้
อ๋อ
คือสนามจุดไหนยังไม่แน่ใจแต่เป็นคำเล่าแล้วก็ อาจจะเล่าแบบหนีอะไรสักอย่างอ่ะหนีถูกไล่
อื มๆๆ
อย่างที่เคยเล่าก็บอกว่ามีม้าขาวขี่ม้าขาวขับไล่วิ่งไล่กลุ่มนั้นอยู่ เลยก็มีญาติโยมอาจจะก็เป็นรูปปั้นม้าขาวอย่างที่เห็นนี่มันเข้าใจว่าน่าจะมี
อ๋อที่เห็นตัวนี้
อาจจะมีคน อาจจะต้องมีตำนานมานิดนึงแหละถึงจะสร้าง
เหมือน เหมือนลักษณะว่ามีคนมาโจรกรรมหรือมาทำอะไรไม่ดีกับศาล <coughs> ศาลปู่ตาอาจจะมาขโมยเทวรูปหรืออะไรแล้วทีนี้เห็นมีม้าสีขาวไล่
ใช่กับศาลหรือปู่ของชาวบ้านนี่แหละ มี ไล่ครับแล้วก็วิ่ง
ไล่ขับไล่เข้าไปแล้วก็จากนั้นมาก็เลยมีคนเอาม้าขาวเนี่ยมาถวายเป็นนวัตกรรมขึ้นมาตัวนี้
เข้าใจว่าน่าจะเป็นลักษณะส่วนหนึ่งก็ส่วนช้างก็เป็นพาหนะสมัยก่อนอยู่แล้วนะเป็น
สมัยก่อนต้องมีช้างเนาะ
ของที่เป็นของประจำตามศาลอยู่แล้วล่ะ
อะฮะ
ซึ่งแต่ที่เห็นทุกวันนี้ก็คือเป็นของ รุ่นใหม่ไม่ถึงว่าหลังจากที่มา ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
อืม ค่ะ
กลับมาก็เห็นมาเห็นแล้วก็เป็นการปั้นรูปใหม่เข้าใจว่าเขาจะมาไหว้บวงสรวงอะไรสักอย่างนี้มาถวาย
อื มอือๆๆๆ
เป็นสิริมงคล
ค่ะ โอเคกราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะต่อไปนี้เราจะไปที่ศาลไหนคะท่านอาจารย์
ศาลชลประทาน
ศาลชลประทานนะคะ
ครับ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ